Good morning.
เกือบถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้อยู่สังขะ ซื้อหยัง ซื้อหยัง
แกง่วงหัวแกง่วง
อีก อีกหน่อยหนึ่งจะถึง
เอาอย่าง อีกชั่วโมงกว่า
ประมาณนั้น
ๆว่าเที่ยวอย่าง
บ่รู้กัน
เอา
กาแฟก็กินแล้ว ย่างเล่นซื่อซื่อ ยืดเส้นยืดสาย
หาของสูงกินไหม
ห้องถูก
บักม่วงเด้
ก็มีด้วย
อิหยังนี่บักนัด
อ่ะ
นั่นบักม่วงนะ
ใส่
ทางใต้น่ะ
มันมีน้ำปลาหวานกับกะปิหวานเด้
นี่
นั่นเด้นั่น
ใส่
นั่นเด้
นี่น้ำปลาหวานบ่
แล้วแต่
เอาพ่อต้องกินได้บ่ว่าแล้วแต่เลยพ่อ
กินได้เบิดแหละ อีก อีกหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้ว มาเร็วอยู่เดะเนาะ
ไว้บ่คิดว่าสิไว้ปานนี้
จอดจักเทื่อล่ะ สองเทื่อ
สอง
สามเทื่อไหม เทื่อแรกกินข้าวโอ้เทื่อแรก
กินข้าวกินละกินกาแฟ
อั่น กาแฟ เทื่อสองกินข้าว
ลองกินข้าวแล้วก็แวะเซเว่น
แล้วก็แวะกับพ่อลุง
แล้วคนพอลุงว่าเป็นหอนเฮียนเหรอบ่
พ่อลุงสิฮอดก่อนอยู่
พอลุงไก่อีกพอ
บุรีรัมย์ใกล้กว่าเดะ
ก็ลุงตีนแบบน่ารักดีเลย
เซเว่นนี่คือหนาวแท้
หนาวบ่ล่ะวันนี้รถหนาวกว่า
เย็น
กินแล้วเลย
ปะ
โอ้ยสิยางไป
มื้อนี้ดีอยู่ บ่ง่วง ขับม่วนดี
เปิดค่อยๆไป
แล้วก็แว่จนว่าสุดทาง
เอาน้ำในรถหลายอยู่เดะ
แล้วก็ไปนั่งก่อน
ไปสั่งน้ำหนักอีกเหมือนที่นี่สั่งอยู่เบิดคืน
เอาไปเทื่อตาสั่งมันบ่ซ้ำกันเลย ต้องไปสั่ง
เดี๋ยวไปลองสั่งมึงไป
เออ หามันย่อยแล้ว
มันต้องเช็คเรื่อยๆเด้น้ำหนัก
โอ้ยกินหมองเด็กก็สั่งหมองนั้น
กินหมองนี้ก็สั่งหมอง
โอ้ยแมว มันหนาวบ่เนี่ยมันกกเนี่ยมันย่าน
อ่าลองสั่งเบิ่ง บัดห่าอันกิโลมันบ่คือกัน
สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งตัวนั้นก็สี่สิบเจ็ดจุดสี่
ตัวนี้เบากว่าสามขีด
ว่ามึงแมว
อุ้ย เธอคือนางเป็นตะย่านแท้ มันท้องนี่นี่
บ่มันอ้วน
จะเป็นห่วงห่วงไงเลย ไม่พ่อ
เอาบักม่วงดีกว่า เปรี้ยวๆนะ จักโมงแล้วตอนนี้
ตีสามจ้ะ
ตีสามไปถึงบ้านประมาณตีสี่ ตีสี่
สี่สี่กว่า
ประมาณนั้นแหละ
นะว่าเราต้องลดแอร์ลงนิดๆ
มันหนาวบ่
หนาวข้างหลังหนาว
เดี๋ยวปรับลงใหม่
เจอกันนี้ละ
เอา
เจอกันนี้แล้ว
<laughs> พ้อกันอีกแล้วว่าหั้นพ้ออยู่ไสเกาะโชคชัยบ่
แม่ กำลังถ่ายทีมงานอยู่
ครับ
รถพ่วงมา
ครับ
อืม
เพิ่นก็ไปทางเดียวกันเนาะ มันก็สิ
ไงครับ ทำไมมันเป็นแม่แบบคุณปุยปุ๋ยนะเลย อืมคือสิอ้วนนี่เหรอ ทำในร้าน ไม่ไม่ไม่
ต้องเจอตัวหรู
ตูรู้นะไปเอามันมากสก่อนนะสิมาบอก เอามันกลับมาซะก่อน
บ่ตัวหรูมัน มันบ่ มันมักสงบ มันบ่ค่อยมาเล่นอยู่หั้น มันมักสงบ หม้องคนหลายหลายบ่มัก ปตท.สว่างพงษ์ สังขะ สังขะแล้วก็ขุขันธ์ ขุขันธ์ วังหิน ศรีสะเกษ
อ๋อสุหอดวังหินเนี่ย
อีก อีกหน่อยเดียวครับถึงบ้าน
แล้วเราไม่ได้ยกสอง อะไรสิมันอยู่กันเสีย
กาฬสินธุ์บ่ไกลดอก เลยร้อยเอ็ดไปหน่อยหนึ่งก็กาฬสินธุ์
เป็นกิโล
น่าจะ น่าจะประมาณสามร้อยมั้ง
ส่วนนั่งก็ก็ได้ เป่ากลับบ้าน มันเป่ากลับบ้านเดียวยิง อืม แล้วก็ห่อแล้วค่อยครับก็เลยไม่ต้องปวดปานนั้น
บ่ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อีก อีกจักอำเภอ อีกสองอำเภอ ขุขันธ์กับวังหิน ก็ถึงแล้ว สังขะ ขุขันธ์ วังหิน
ลองเห็นแล้วก็เมียง เมียงก็ฮอดแล้ว
อ้าวแมวตัวนี้คือคุ้น
อืมสีคือปลาสลิดบ่ เวลาเขาว่า ลายมันคือปลาสลิด
เดี๋ยวออกเดินทางต่อครับ อีกหน่อยเดียวก็ถึงบ้านแล้ว ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ อ้าวมันคือนั่งเฝ้า
พ่อเบิ่งตามัน
คือนั่งเฝ้าจั่งซั้นล่ะ
อยากมันก็อยากนอน
นอนสิหลับแล้ว
อยากนอนก็ไปนอน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ
สิหลับแล้ว